คำถามคือบอกว่าพอจิตรวมเป็นสมาธิพิจารณากายแล้วว่าไม่ใช่เรานะต้องดับสลายไปแล้วเกิดปิติขนลุกอันนี้ยังไม่ได้เห็นจริงนะคือ คือถ้า ถ้าแค่พิจารณาด้วยความคิดในขณะที่มีสมาธินะครับแล้วรู้สึกว่ากายนี้จะต้องแตกสลายไปเนี่ย มันเป็นจินตามยปัญญาในขณะที่มีสมาธิเป็นฐานอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่ใช่ตัวการเห็นจริงๆนะถ้าเห็นจริงๆเนี่ยมัน มันมันเห็นเข้ามาใน ของจริงแบบนี้แล้วรู้เลยนะว่าเน่าเปื่อยผุพังเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะ นี่คือพอเกิดเป็นปิติสุขขนลุกตัวสั่นอะไรต่างๆแล้ว อยากออกจากสมาธิต้องทำไงต่อเนี่ยนะคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปทำต่อจากตรงนั้นแต่เริ่มใหม่เลยคือพิจารณาใหม่เลยนะว่า ตอนที่เกิดปิติก่อนตอนที่เกิดความเบาขึ้นมา มันเป็นวูบแห่งความปรุงแต่ง นะที่เกิดจากจินตามยปัญญา นะมันไม่ใช่ตัวตัวเนี้ยที่จะตัดสินว่าภาวนามยปัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือยังไม่ได้ตัดสินกันที่ตัวสมาธิอย่างเดียวนะตัดสินกันที่มุมมองตัดสินกันที่ปัญญาด้วย คือถ้าหากว่า เรา มีสมาธิระดับหนึ่งเห็นกายได้ชัดแล้วไปนึกเอาว่านี่มันจะต้องเอ่อเสื่อมไปจะต้องแตกดับแล้วไปวาดภาพของความเสื่อม ขึ้นมาด้วยจินตนาการเนี่ยแบบนี้นะเอ่อมันยังเป็นเข้าข่ายจินตามยปัญญาอยู่นะครับยังไม่ขึ้นมันไม่ยกขึ้นภาวนามยปัญญานะแล้วถ้าหากว่าเกิดปิติอะไรในช่วงนี้ขอให้พิจารณาว่านั่นเป็นแค่ ผลของการมีความรู้สึกว่าใจเนี่ยวางได้ในระดับจินตนาการไม่ใช่วางได้ในระดับภาวนามยปัญญานะพอพิจารณาแบบนี้เนี่ยไอ้ความมีอาการขนลุกขนชันหรือว่าโอ้ยเนี่ยฉันปล่อยวางแล้วอะไรต่างๆมันจะลดระดับลงอันนี้ที่เล่ามาที่ที่พูดมาเนี่ยเข้าใจนะคือคือผมก็เคยเกิดขึ้นทุกคนเคยเกิดขึ้นหมดแหละนะมีสมาธิระดับหนึ่งพิจารณากายแล้วรู้สึกว่าเออมันจะต้องเสื่อมไปจิตมันก็เกิดความปล่อยเกิดความวางแต่ตรงนั้นไม่ใช่วางจริงนะเป็นการ วางด้วยจินตนาการ ผมเปรียบเทียบนะเหมือนกับเราอ่านนิยาย แล้วรู้สึกอินมากกับตัวละคร นะบางทีเนี่ยหู โกรธแค้นไอ้ตัวละครที่มันเลวๆที่ นักประพันธ์เขาใส่เข้ามานะ ราวกับว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำซะเองหรือบางทีเนี่ยอ่านถึงตอนที่ นางเอกพระเอกให้อภัยแล้วรู้สึกเออโล่งใจตามอินมากรู้สึกเหมือนกับว่าพร้อมจะให้ให้อภัยคนทั้งโลกนี่เรียกว่าเป็นความสุขหรือว่าเป็นความทุกข์อันเกิดจากการที่จินตนาการมันแจ่มชัด นะอย่างอ่านหนังสือเราก็มีสมาธิในการอ่านระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วพอเราถูกกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ตามตัวละครมันก็เกิดความอินจัด มันก็เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า บางทีเนี่ยนะแทบจะอยากเขวี้ยงหนังสือทิ้งหรือว่าเกิดความกระสับกระส่ายทางกายปั่นป่วนทางกายนะหรือว่าเกิดความรู้สึกตัวลอยตัวเบานะ ไปตามตัวละครในหนังสือเนี่ยอันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับ พอเราพิจารณาอย่างนี้ว่าเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นเวทนาอันเกิดจากการปรุงแต่งทางจินตนาการมีพื้นสมาธิรองรับอยู่ ระดับหนึ่งนะไอ้สติที่มันเท่าทันเวทนาที่มันพุ่งขึ้นมาปิติที่มันพุ่งขึ้นมาแรงตอนนั้นเนี่ย จะทำให้ปิติณเวลานั้นมันเบาบางลงอ่อนกำลังลงนะไม่พุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวคุณสังเกตเถอะ คนนะเวลาพิจารณาธรรม แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจอะไรได้วางอะไรได้หรือเห็นความเสื่อมอะไรได้เนี่ย มันจะพยายามที่จะ ไปต่อ แล้วไอ้ความพยายามไปต่อเนี่ยบางทีมันมาในรูปของแรงดันของปิติ นะ ซึ่งเป็นปิติที่ไม่ไม่เย็นไม่เนียน ไม่ไม่ทำให้เกิดสมาธิที่เป็นอุเบกขาแต่เป็นปิติในลักษณะโลดเต้น ลิงโลดหรือว่าแล่นไปข้างหน้าไอ้ตรงนี้แหละที่จะทำให้เหนื่อยแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะไปต่อยังไงมันมันไปต่อไม่ถูกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วตามใจตัวเองนะไปพยายามก๊อปปี้ให้มันเกิดขึ้นในครั้งต่อๆไปอีกแบบนี้มันจะไม่เป็นอุเบกขานะอ่าเนี่ยตรงนี้สรุปก็คือว่าไม่ใช่เราจะถามว่า ถึงตรงนั้นแล้วให้ทำต่อยังไงแต่ผมบอกว่าให้ย้อนไป นับหนึ่งใหม่เลยนะตรงความเข้าใจตรงมุมมองนะที่ออกมาจากข้างในเนี่ยก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับทำความเข้าใจในระดับนี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วพอไปถึงตรงนั้นค่อยไปต่อด้วยตรงนี้นะ